เจ็ด ชนิดดิจิตอลโฟลมิเตอร์กับ เจ็ด รูปแบบการใช้งานที่เหมาะสม เรามาพูดถึงอุปกรณ์วัดอัตราการไหลแบบดิจิตอลซึ่งมีด้วยกันคร่าวๆอยู่ด้วยกันประมาณ เจ็ด ชนิด แต่ละชนิดเหมาะกับการใช้งานแบบไหน และมีข้อดียังไง เรามาดูกันนะครับ ชนิดที่ หนึ่ง Electromagnetic Flowmeter หรือเรียกสั้นๆว่า Magnetic Flowmeter มิเตอร์วัดอัตราการไหลนี้ใช้กันอย่างแพร่หลาย เพราะสามารถใช้วัดน้ำดี น้ำเสีย สารเคมีที่สำคัญคือมีราคาที่จับต้องได้ชนิดที่ สอง Coriolisflowmeter หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Massflowmeter มิเตอร์ชนิดนี้มีค่าความแม่นยำในการวัดสูงสุด ขณะเดียวกันก็มีราคาที่สูงตามไปด้วย สามารถวัดได้ทั้งแก๊สและของเหลวชนิด ชนิดที่ สาม Vortexflowmeter มิเตอร์ชนิดนี้นิยมนำมาใช้วัดปริมาณของไอน้ำ แก๊ส และน้ำที่ไม่มีค่าความนำไฟฟ้า เช่น น้ำดีมินหรือน้ำ อาร์ โอ ชนิดที่ สี่ ultrasonicflowmeter มิเตอร์ชนิดนี้สามารถติดตั้งได้โดยไม่ต้องตัดต่อท่อ และสามารถวัดกับท่อได้หลายขนาด มีรูปแบบการติดตั้งทั้งแบบถาวรและแบบพกพา สามารถนำไปใช้วัดได้กับทั้งน้ำและแก๊ส ชนิดที่ ห้า thermalmaskflowmeter เป็นมิเตอร์ที่นิยมนำมาใช้วัดแก๊ส โดยเฉพาะแก๊สที่ได้มาจากระบบไบโอแก๊ส มิเตอร์ชนิดนี้มีรุ่นที่เป็นรุ่น explosion proof สามารถใช้ในโซน hazardous area ได้ ชนิดที่ หก differentialpressureflowmeter หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ดี พี โฟร์ สามารถใช้วัดของเหลว น้ำ ลม แก๊ส หรือไอน้ำ ชนิดที่ เจ็ด openchannelflowmeter มิเตอร์ชนิดนี้จะมีความแตกต่างจากมิเตอร์ทั้ง หก ชนิดที่ผ่านมา เพราะเป็นการประยุกต์ใช้หลักการฝายทดน้ำเข้ากับเซ็นเซอร์วัดระดับ จะเห็นได้ว่ามิเตอร์ทั้ง เจ็ด ชนิดมีรูปแบบการวัดที่แตกต่างกัน และการได้มาซึ่งอัตราการไหล หวังว่าคุณจะสามารถเลือกมิเตอร์วัดอัตราการไหลให้ถูกต้องกับหน้างานของคุณนะครับ หากคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ